สวัสดีครับ ผมเวนะครับ ก็วันนี้ มาพบกับทุกคนแบบสั้นๆนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ก็คือจะมาจับฉลากหาผู้โชคดีนะครับ ในกิจกรรม แคมเปญ เฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่เราใช้ชื่อว่ายืดมวยปล้ำ Celebrate นะครับ นี่เป็นหนึ่งในกิจกรรมย่อยๆของยืดมวยปล้ำ Celebrate นะครับ ติดตามเพจยืดมวยปล้ำให้ดี เราจะมีกิจกรรม ในลักษณะนี้อีกนะครับเรื่อยๆนะครับ เห็นผม อยู่ในชุดอาจจะ ดูแปลกตาไปนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งกลับจากฟิตเนสนะครับ เป็นกิจวัตรประจำวันของผมนะครับ ท่านใดที่โทรศัพท์มาหาผมในช่วงเวลา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มแล้วผมไม่ได้รับนะครับ ผมขอแจ้งอีกทีหนึ่งว่าผมอยู่ที่ฟิตเนสนะครับ ผมยกลูกเหล็กอยู่นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์โทรมาได้นะครับ แต่ถ้าจันทร์ถึงศุกร์ช่วง 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม ผมจะไม่ได้รับโทรศัพท์เพราะอยู่ในฟิตเนสนะครับ ก็ตอนนี้เป็นสภาพที่สดมากก็คือหน้าไม่ได้ล้าง น้ำยังไม่ได้อาบนะครับ เน่ามากครับ ครับ ก็ เข้าเรื่องเลยดีกว่า <laughs> ครับ ยืดมวยปล้ำ Celebrate นะครับ เป็นแคมเปญ ที่เราจะมาเฉลิมฉลองช่วงเทศกาลแห่งความสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสปีใหม่นะครับ ส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็ตั้งแต่ ช่วงนี้เลยนะครับไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้านะครับ หลักๆก็จะมีทั้งระบบ สต็อกและ pre-order อย่างที่ผมแจ้งไปสต็อกเนี่ยผมเชื่อว่ามีหลายคนอยากจะซื้อเสื้อยืดมวยปล้ำหรือสินค้ามวยปล้ำให้เป็นของขวัญกับคนที่คุณรัก นะครับ เป็นลูกเป็นหลานเป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าซื้อในช่วงนี้นะครับเฉพาะในระบบสต็อกเนี่ยผมจะมีบริการห่อของขวัญฟรีแล้วก็มีการ์ด ลายนักมวยปล้ำน่ารักน่ารักนะครับ ที่คุณเลือกได้นะครับว่าจะเป็นลายไหนส่งแนบไปให้เพื่อให้คุณ เพื่อให้เขียนคำอวยพรจะให้ผมส่งไปหา คนที่คุณต้องการจะให้เป็นของขวัญโดยตรงเลยก็ได้นะครับหรือว่าส่งไปถึงคุณก่อนแล้วคุณจะเขียนคำอวยพรลงการ์ดก่อนก็ได้อันนี้เป็นบริการฟรีในระบบสต็อกเท่านั้น ต่อมาระบบ Pre-order ซื้อสินค้าในระบบ Pre-order ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่20 มกราคมนะครับที่ผมจะปิดรับ Pre-order ในวันที่ 20 มกราคมเนี่ยครับ จะได้รับคูปองซื้อสินค้าตั้งแต่550 บาทขึ้นไปนะครับ510 บาทขึ้นไปจะได้รับคูปอง1ใบร่วมลุ้นรับของขวัญพิเศษสุดๆนะครับจากยืดมวยปล้ำของขวัญมีอะไรบ้างของขวัญก็จะมี เยอะแยะมากเลยนะครับมีเข็มขัด World Heavyweight นะครับ เข็มขัด World Heavyweight นะครับ มีหน้ากาก Rey Mysterio นะครับ มีหน้ากาก Rey Mysterio นะครับ มี นิตยสาร WWE Magazine เล่มพิเศษสุดประจำปี 2012 นะครับ ฉบับนี้นี่ผมมีแล้วเล่มหนึ่งนะครับ ขอบอกว่าตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะครับ ไม่มีขายแล้วนะครับ ข้างในก็จะเป็นภาพนักมวยปล้ำเท่ๆ เป็นการรวบรวมเรื่องราวของวงการมวยปล้ำ WWE ตลอดปี 2012 ที่ผ่านมา เล่มนี้เป็นเล่มที่พิเศษมากๆนะครับ ควรค่าแก่การเก็บสะสมมากๆ มีภาพสวยๆเยอะ มากๆนะครับ เล่มนี้นะครับ มี WWE Kids สำหรับเด็กนะครับ ใครเป็นแฟน มวยปล้ำรุ่นเยาว์นะครับ ก็จะมีการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับ และก็จะมีอื่นๆอีกมากมายที่ผมจะทยอยจับฉลากนะครับสำหรับท่านที่ซื้อของตั้งแต่ 550 บาทขึ้นไปในระบบ Pre-order นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 20 มกราคมเนี่ย จะได้รับคูปองไป ร่วมลุ้นนะครับ ผมจะจับฉลากเพื่อมอบของขวัญเหล่านี้นี่ ทุกๆ 10 วันนะครับ ก็จะบอกก่อนว่า วันนั้นจะจับฉลากอะไรนะครับ จะมอบของขวัญชิ้นไหนนะครับ ก็ติดตามกันให้ดี นอกจากนั้น พิเศษมากๆเลยนะครับสำหรับชาวยืดมวยปล้ำหรือยืดมวยปล้ำแฟมิลี่ทุกๆท่านนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึง ตลอดทั้งปีหน้านะครับ ปี 2013 หรือปี 2556 เนี่ย เราจะมอบความบันเทิงสุดๆให้กับคุณ เป็นความบันเทิงแบบพิเศษสุดๆด้วยก็คือสำหรับคนที่ชอบดูหนังนะครับ ดูหนังชมภาพยนตร์ ฟังเพลงดูคอนเสิร์ต คนที่ชอบดูคอนเสิร์ตหรือดูละครเวทีเนี่ย เราจะมีการมอบตั๋ว นะครับ ดูหนังรอบปฐมทัศน์ คือดูเป็นกลุ่มแรกของประเทศ ดูละครเวทีรอบปฐมทัศน์ดูเป็นกลุ่มแรกของประเทศ หรือชมคอนเสิร์ตแบบใกล้ชิดติดขอบเวที คุณอาจจะได้เห็น ตูนบอดี้สแลมแบบ ขาพี่ตูนนี่ เฉียดหัวไปนิดเดียวเลยก็ได้นะครับ ติดตามเพจยื่นมวยปล้ำให้ดีนะครับสิทธิพิเศษเหล่านั้นเป็นความพิเศษสุดๆ คุณอาจจะได้นั่งดูหนังใกล้ๆกับนักแสดงนำเลยก็ได้นะครับ ติดตามเพจยื่นมวยปล้ำให้ดีนะครับ ว่าต้องทำอย่างไรนะครับ ก็ นี่คือ คร่าวๆนะครับ ทั้งหมดของยื่นมวยปล้ำ Celebrate นะครับ ที่ผมให้พวกคุณแชร์กันไปเมื่อช่วงเย็นช่วงค่ำที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาจับ ฉลากผู้โชคดีแล้วนะครับ ใครที่แชร์ภาพยื่นมวยปล้ำ Celebrate เอาไว้ก็ สูดลมหายใจให้ลึกๆนะครับ ชื่อของพวกคุณอยู่ในกระปุกสถิตวิญญาณนี้หมดแล้วนะครับ ทั้ง 26 ท่านนะครับ ถ้าผมจำจำนวนไม่ผิดนะครับ 26 ท่านที่แชร์ไว้เนี่ย อยู่ในกระปุกสถิตวิญญาณนี้หมดแล้ว ผมจะเขย่าอีกรอบนึงนะครับ มาร่วมลุ้นกันก่อนนอนนะครับอันนี้ผู้ที่ผมจับมาได้เนี่ยจะได้ นิตยสาร WWE Magazine นะครับไม่ใช่เล่ม 2012 นะครับเป็น อีกเล่มหนึ่งครับหน้าปกเป็นจอห์นซีน่านะครับ ก็จะเป็นเรื่องราว ในแวดวง WWE นะครับภาพสีสวยมากนะครับ โอเค ผมจับชื่อใครมาได้นะครับ มารายงานตัวนะครับภายในคืนนี้เพราะผมจะไปส่งให้คุณพรุ่งนี้เช้านะครับ ถ้า ผู้ที่ได้รางวัลไม่มารายงานตัวนะครับก่อนเที่ยงคืนคืนนี้นะครับผู้ที่ได้ ผมจะจับรายชื่อสำรองมาอีกหนึ่งท่านนะครับท่านที่เป็นสำรองก็จะได้รับไปแทนนะครับ ฉะนั้นเวลาผมจับมาผมจับท่านที่ได้รางวัลก่อนนะครับแล้วก็จับสำรองเป็นคนที่2ไม่ว่าจะเป็นท่านที่ได้รางวัลหรือท่านที่ได้สำรองก็ตามนะครับ มาแจ้งชื่อจริงนะครับแล้วก็ที่อยู่ในการส่งสินค้านะครับ ที่อยู่ให้ละเอียดเลยนะครับทางข้อความของเพจยืดมวยปล้ำได้เลยนะครับ ได้เวลาจับแล้วมือผมไม่มีอะไรนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับทุกคนที่มาแชร์เนี่ยผมจำชื่อได้หมดทุกคนเป็นยืดปล้ำแฟมิลี่แบบ หนาแน่นมากนะครับ จะเป็นใครผู้ที่ได้รางวัลได้แก่ นี่เป็นชื่อใน Facebook ของคุณนะครับ บางทีผมอาจจะอ่านไม่ถูกนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับอยู่ในมือผมแล้วนะครับมีท่านเดียวนี่คือท่านที่ได้รางวัลเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวผมจะจับตัวสำรองอีกท่านหนึ่งนะครับได้แก่คุณ โอ้โห คนนี้ผม รู้จักชื่อเล่นด้วยนะครับ มันจะกลับซ้ายเป็นขวานะครับกล้องผมเป็นกล้องโน้ตบุ๊ก ชื่อใน Facebook ก็คือคุณแทสมาเนียน นะครับอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ซึ่ง ผมรู้จักชื่อเล่นนะครับก็คือคุณบอยนั่นเอง มารายงานตัวนะครับขอให้คุณบอยมารายงานตัว บอกชื่อนามสกุลที่อยู่ในการส่งสินค้าให้ส่งนิตยสารไปให้นะครับ ภายในคืนนี้นะครับทางข้อความเพจก็ได้หรือว่าทางใต้คลิปวิดีโอนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าคุณบอยไม่มารายงานตัว ตัวสำรองนะครับที่จะได้ไปได้แก่ ตันตันแทนได้แก่ วันนี้นะครับ มีท่านเดียวนะครับนี่คือตัวสำรองนะครับในกรณีที่คุณบอยไม่ได้มารายงานตัว ได้แก่คุณ คนนี้ครับท่านนี้ครับ เอากระจกมาส่องดู ผมอ่านให้ฟังคุณ พี่แบงค์น่าจะเป็นพี่แบงค์นะครับตัว P แล้วก็ apostrophe นะครับพี่แบงค์คามิเลียนะครับถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยพี่แบงค์คามิเลียนะครับนี่คือท่านที่เป็นตัวสำรองนะครับมาแจ้งชื่อที่อยู่ ในการส่งนิตยสารไปให้คุณได้ที่ข้อความเพจหรือว่าที่ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอาจจะดูรีบพูดนิดนึงเพราะผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยรู้สึก เหม็นตัวเองมากนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับยูนิปัม Celebrate นะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับช่วงนี้สำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับ